ครับ สวัสดีครับ ผมช่างพลหน้าไม้หนังกระติกครับ วันนี้ ผมเอามินิมาให้ทุกท่าน ดูเนาะเผื่อทุกท่านจะ ถูกใจหรือว่า สั่งซื้อของผมเอาไปใช้ ระยะชักอยู่ที่ 60 เซนครับ พันท้ายไม้ประดู่ ขึ้นยาง 10 แรงดึง เป็นงานมินิแถมเลเซอร์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สินค้าของเรา จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางครับ ไม่มีการโอนก่อนครับ จะได้สบายใจ ทั้งผู้ส่งและผู้รับเนาะ ครับ งานประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นพานท้ายไม้ประดู่ครับ ความยาวรวมอยู่ประมาณ 80 เซนครับ แล้วก็ ระยะชัก 60 เซน ระยะหวังผลอยู่ประมาณ 20 เมตรครับ 20 เมตรได้ ครับ ครับ ถ้าสีตัวนี้นะครับ จะเป็นไม้มะค่าครับ สีออก ดำๆหน่อยเนาะจะเป็นไม้มะค่า ผมจะแถมเลเซอร์ไปให้ตัวนี้จะเป็น แท่นชาร์จ ถ่าน แล้วก็เป็นรางจับ เลเซอร์เนาะ ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ ครับ สว่างครับ ถ่านจะเป็นถ่านก้อนยาว การใช้งานก็หลายชั่วโมง ไม่ต้องชาร์จไฟบ่อย ผม จะแถมไปให้ลูกค้า เลเซอร์หนึ่งชุด แล้วก็ ยาง2เส้น ลูกเหล็ก1ขวด งานก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอาออกมาให้ลูกค้าดูเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่า จะออกมาทั้งหมดก็ <laughs> ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ครับ ชุดตัวนี้จะเป็นยาง 2เส้น จะเป็นชุดแบบนี้เนาะให้นะครับ เป็นปืนแล้วก็เลเซอร์ ยาง2เส้น ลูกเหล็กอีก1ขวด ราคา 1,599 เก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาผม เบอร์โทรผม 0801258591 ลูกค้าโทรได้ตลอดเวลานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น กำคอเนาะกำคอประดู ครับ ระยะชัก70เซนครับตัวนี้ 1,999 บาท ก็จะได้เป็น เลเซอร์1ชุด ยาง2เส้น ลูกเหล็กอีก1ขวดครับ 1,999 บาทนี้ คือว่าเก็บเงินปลายทางเนาะ รวมส่ง รวมทั้งหมดแล้วครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วครับ รอรับของอย่างเดียวเนาะ ผมจะจัดส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า จะได้รับของอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ อย่างสั่งของวันนี้ พรุ่งนี้ผมจะจัดส่งให้ลูกค้า ให้ทันได้ใช้กัน ครับ งานผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ถ่ายทำก็จะมืดๆหน่อย เพราะว่าผม ถ่ายช่วงกลางคืนครับ เพราะว่าพอดีเลเซอร์มาถึงผมก็เลย ถ่ายลง ให้พี่ๆน้าๆได้ดูสักหน่อย สนใจก็โทรหาผมเลยนะครับ 0801258591 สินค้าของ ผม พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทาง ไม่มีการโอนก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ